ท้องอะไรสักอย่างนะ ต้นกล้า น้อง เป็นไร เฮ้ยมานี่ เฮ้ย เป็นไร เป็นไร ไปกันเป็นไรเมื่อกี้มีอะไร เมื่อกี้เจออะไร คือตัวอะไรเมื่อกี้หนูเห็นป่ะ เป็นยังไงอะ
ตัวเขาตัวใหญ่ใส่เสื้อสีเหลือง
ตัวใหญ่ใส่เสื้อสีเหลืองเหรอ ตัวเหี้ยเหรอวะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผมเนี่ยก็ ห่างหายไปหลายวันนะก็มีธุระหลายอย่างนะครับก็เพิ่งกลับขึ้นมานะก็วันนี้ก็ เมื่อเช้านี้นะครับลูกของลุงหมายเนี่ยก็ได้เดินทางลงมาหาผมนะก็มากับน้องต้นกล้าด้วย
สวัสดีครับ
นี่ก็ ต้นกล้าเนี่ยก็มาขึ้นมากับผมนะพาน้องขึ้นมาด้วยเพราะน้องเนี่ยไปลงไปหาผมกับเล็กเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะ ก็ ลงไปคุยเรื่องของลุงหมายนะครับก็ลุงหมายเนี่ยน้องบอกว่าลุงหมายเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนนะน่าจะ พ่อไปไหนนะพ่อขึ้นเขาใช่ไหม พ่อไปนานกี่วันละไล่วันยัง
2 วัน
อ๋อหายไป2 วันแล้วนะก็น้องก็บอกผมแต่เช้าละก็เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้หลับนะตอนนี้ก็เริ่มช่วงบ่ายๆแล้วอากาศนั้นดีมากวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะก็ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วพี่ตีก็เดินทางได้สบายนะแต่ผมเนี่ยเดินทางขึ้นไปดูที่กระต๊อบก่อนนะเพราะว่าน้องบอกน้องก็ไม่ได้แวะเข้าไปดูที่กระต๊อบนะก็เลยน้องคิดว่าลุงหมายเนี่ยลงมาหาผู้ผมนะก็เลยลงมาดูที่ผมก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องเดินขึ้นไปดูที่กระต๊อบนะก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะลุงหมายเนี่ยหายไปไหนนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปก่อนดีกว่าไปก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะก็โอเคครับไป ก็โอเคครับพี่ตี ก็ผมเนี่ยไม่ได้เดินทางขึ้นมาเนี่ยหลายวันมากเลยนะก็ติดเนื่องจากติดธุระนะ ก็นี่นะ หมู่บ้านก็อยู่ไม่ไกลมากนะแต่ว่าน้องเนี่ยเดินทางลงมาไกลนะเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ให้น้องหาลงมาถึงก็หาอะไรให้น้องได้กินนะ แล้วก็ บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยพาน้องขึ้นมาที่หลังนะ ก็เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูที่กระต๊อบก่อนนะ ต้นกล้าก็เป็นห่วงพี่นะวันนี้ก็ เมื่อเช้าเนี่ยต้นกล้าเนี่ยเห็นว่าน้องเนี่ยลงมาก็ต้นกล้าเลยไม่ไปเรียนนะวันนี้ต้นกล้าเลยอยู่เป็นเพื่อนของน้องเนี่ยทั้งวันเลย ผมก็ได้นอนพักผ่อนนะวันนี้ก็เพิ่งได้พักนะ ก็หลังจากเมื่อคืนเนี่ยได้ไปงานศพนะครับก็ เป็นศพของญาติของเพื่อนน้องๆนะพี่ตีก็น่าจะรู้ข่าวอยู่นะ ก็ เพิ่งได้ขึ้นมานะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย ตกใจเหมือนกัน กลับมาก็เช้าแล้วมาเจอน้องเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้านเลยนะ น้องเดินไวมาก ก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมกับน้องๆเนี่ยรีบเดินทางเข้าไปข้างในก่อนนะพี่ตีเดี๋ยวขึ้นไปที่ก็ดูที่กระต๊อบก่อนว่า มีร่องรอยลุงหมายลงมาหรือเปล่า โอเคครับไปเดี๋ยวรีบเดินทางขึ้นไปต่อ ก็โอเคครับพี่ตี ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึงกระต๊อบแล้วนะ ก็ เดี๋ยวขึ้นมาดูร่องรอยของ การมีคนเดินมาอยู่หรือเปล่านะแบบไปดูเกาะพวกกองไฟก่อนนะว่าลุงหมายได้ลงมาหรือเปล่า แต่น้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยน้องไม่ได้เข้ามาดูนะเพราะว่าลุงหมายเนี่ยหายไป2 วันแล้วน้องก็เลย ลงไปหาผู้ผมก่อนนะ เฮ้ยแต่ว่า ฟืนเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะ พวกไม้เนี่ยก็แห้งนะ เหมือนว่าพ่อเนี่ยจะไม่ได้มานี่นะหนู ก็ไม่พาขึ้นไปไกลนะพี่ตี เดี๋ยว ให้น้องๆอยู่แถวนี้ พอละ ทำไมเนี่ย มันใกล้อยู่ตรงนี้นะไม่ต้องไปไหนนี่ไหม นี่ก็เด็กดื้อนะของพี่ตีหลายๆคนนะ ก็ ผมคิดว่าจะขึ้นมาแป๊บเดียว ต้นกล้าเลยเดินตามขึ้นมาด้วยนะเลยไล่ไม่ทันละ ขึ้นมาตามถึงตีนเขาแล้วผมเลยไม่อยากจะไล่ลงไปนะ นี่ เด็กดื้อเลยนะคนนี้ อยู่นี่นะ เป็นห่วงสงสารน้องเหมือนกันนะเมื่อเช้าน้องเนี่ยลงมาพูดกับผมเนี่ยผมก็งงเหมือนกัน อยู่ๆลุงหมายหายไปได้ไง น้องก็คิดว่าพ่อเนี่ยลงมาหาผู้ผมนะ แต่ว่าไม่เจอลุงหมายมานานมากแล้วนะพี่เตีผมเพราะลุงหมายที่เจอกับผมครั้งสุดท้ายเนี่ยเจอกันในเมืองนะเหมือนว่าแกบอกว่าจะ เข้าไปจะกลับขึ้นไปที่ไร่นะขึ้นไปทำไร่นะเพราะช่วงนี้เขาหน้าหนาวแล้ว ขึ้นไปทำพืชผักแล้วก็พวกยาสมุนไพรอะไรสักอย่างนะ ก็ไม่ได้คุยกับแกนานมากแล้ว ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็แค่แวะขึ้นมาดูเฉยๆนะจริงๆก็ไม่อยากพาน้องๆขึ้นมานะ โอ้โหอยากตามขึ้นมามากเลยผมก็เลยพาขึ้นมาดูด้วย เพราะว่า น้องต้นกล้าเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมานานมากละ ลูกลุงหมายเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ น้องต้นกล้าก็อยากเจอลูกลุงหมายเหมือนกัน น้ำเยอะมากพี่สิ หลังจากไม่ได้ขึ้นมาหลายวันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะ อากาศเย็นมากนะด้านบนเนี้ย โหแบบ สภาพอากาศดีมากเลยไม่อยากจะคิดเลยว่าที่ พวกลูกที่ลุงหมายกันอยู่กันข้างบนเนี่ยอากาศจะเป็นยังไงนะ ต้นกล้าไปทำอะไรนั่นน่ะ ดีๆระวังนะ หนู ไม่เป็นไรนะได้ยินป่ะ เดี๋ยวพี่ค่อยไปหาพาไปหาพ่อพรุ่งนี้นะได้ยินไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะตอนนี้พี่คิดว่าน่าจะเดินทางขึ้นมาแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกระต๊อบก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากไม่ได้ขึ้นมาบุรนานนานมากเลยนะไม่ได้ขึ้นมาดูแลนะ ก็โอเคนะพี่ตี ก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม ก็กระต๊อบที่ผมใช้ผมได้ ทำการทำสร้างกระต๊อบแห่งนี้เนี่ยมานานมากเหมือนกันนะที่ผมกับเพื่อนเจมส์เนี่ยได้มาช่วยกันทำสองคนนะ ก็ถือว่าแข็งแรงนะแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนไอ้ตัวนี้แต่ผมเนี่ยต้องไปขึ้นไปตัดไม้ไผ่ใหญ่ ด้านบนนู่นนะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ เดินทางขึ้นมาก็แป๊บรู้สึกว่าขึ้นมาแป๊บเดียวนะพี่ซีอากาศเย็นไวมากเลยนะ ต้นกล้าหิวข้าวไหม หิวข้าวแล้วเหรอเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ หนู หิวข้าวเปล่า หิวแล้วเดี๋ยวก็กลับละ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งชื่อให้ น้องนะไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะพี่เลย อากาศร้อนมากเลยพี่สิ รู้สึกว่าเดินเยอะมากเลยเมื่อกี้เดินไปเดินมาที่รู้สึกร้อนมากเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะพาน้องๆเนี่ยเดินทางกลับกันเลยนะพี่ๆเลยนะ ว่าจะเดินขึ้นไปสำรวจตรงด้านบนอีกหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าลุงหมายเนี่ยจะเข้าไปที่ ด้านบนหรือเปล่านะทางเข้าเมืองหรือเปล่าแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากจะขึ้นไปแล้วนะอยากอยู่ตรงแบบแค่ขึ้นมาตรงนี้พอละ ไม่แน่ใจว่าลุงหมายอยู่ไหนแต่เพราะว่าผมเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปที่ไร่นะของลุงหมาย พอคุยกับน้องละหนู <coughs> พรุ่งนี้พาพี่ขึ้นไปที่ไร่ได้ยินป่ะพี่พาพี่ขึ้นที่บ้านนะ ขึ้นไปได้ใช่ป่ะ ได้เดี๋ยวพาขึ้นไปแม่อยู่บ้านใช่ไหม อยู่บ้านป่ะ พูดดีอยู่บ้านไหม พูดดีๆด้วยพูดดีๆ <coughs> ก็น้องเนี่ย หลังจากไม่ได้เจอผมหลายวันเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดกับผมเลยนะ ลองมาคุยอะไรไม่รู้ผมก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องดูแลก็ดูแลให้ดีนะเพราะว่าก็รู้จักกับน้องๆน้องมาแกเนี่ยมานานละแล้วก็ลุงหมายก็เคย ช่วยเหลือแกมานานเหมือนกันละก็เลยต้องดูแลต้นกล้า เดี๋ยวไม้หัก แต่ว่าดูจากกองไฟแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีใครมาอยู่นะ เพราะว่า แข็งแห้งไอ้แข็งแล้วก็ชื้นไปละ <coughs> โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยกับน้องๆเนี่ยขอตัวเดินทางลงไปดีกว่านะ เดี๋ยว ลงไป กลับลงไปตั้งหลักกันก่อนเดี๋ยวเตรียมผมต้องกลับลงไปเตรียมตัวนะเตรียมข้าวของอีกแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพวกมาม่าปลากระป๋องเตรียมเดินทางไกลนะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นไปที่ไร่ของน้องนะ เดินขึ้นไปส่งน้องด้วย อะไรนะ เป็นไร อะไรล่ะ เป็นไร
ดู
ดูอะไรอ่ะ
ชื่อ
ดูอะไรหนูพูดดีๆดิ
ตัวอีบ้า
เป็นไร
ที่
เสื้อเหรอ ต้นกล้านี่ก็ พูดจาน่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะดูดิไปต้นกล้าไป ไปดูไป เดี๋ยวโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมกับน้องเนี่ยขอตัวเดินทางลงไปก่อนนะ เมื่อกี้เนี่ยตอนระหว่างทางขึ้นมาเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะแปลกๆนะ ดังเหมือนกันนะด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวผมกับต้นกล้าเนี่ยรีบเดินทางกลับลงไปก่อน เพราะเดี๋ยวอากาศมืดก่อนนะ ว่าเมื่อกี้เหมือนจะเป็นเสียงสัตว์อะไรสักอย่างนะแต่ว่าเหมือนจะเป็นเสียงเก้งมากกว่านะ ได้ยินเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเสียงเก้งนะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ด้านล่างนะไป รอบครับพี่ๆเมื่อกี้เนี่ยตอนระหว่างทางเดินมาเนี่ยต้นกล้ากับน้องเนี่ยเดินไปไหนไม่รู้นะเหมือนว่าจะไปทำธุระอะไรกันทั้งอย่างเนี่ยเหมือนน้องแบบปวดท้องอะไรสักอย่างนะ ต้นกล้า น้อง เป็นไร เฮ้ยมานี่ เฮ้ย เป็นไร เป็นไรไปกันเป็นไรเมื่อกี้มีอะไร เมื่อกี้เจออะไร เฮ้ยมันคือตัวอะไรอะ คือตัวอะไรเมื่อกี้หนูเห็นป่ะ เป็นยังไงอะ
ตัวเขาตัวใหญ่ใส่เสื้อสีเหลือง
ตัวใหญ่ใส่เสื้อสีเหลืองเหรอ ตัวเหี้ยเหรอวะ ไม่ชี้เสื้อยัง เสื้อยัง ไปเดินไปกันเฮ้ยมันคือตัวอะไรวะ อยู่ตรงนี้นะอยู่นี่ไปหนึ่ง เฮ้ยไม่รู้นะน้องบอกว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้นะตัวใหญ่ๆแล้วก็ใส่เสื้อสีเหลืองนะ เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะเดินทางกลับนะแต่ว่าน้องเนี่ยบอกว่าจะปวดท้องอะไรสักอย่างเนี่ยเดินมาเยี่ยวหรือเดินมาฉี่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยน้องอยู่ตรงนี้เลยนะพี่ตีไม่รู้น้องเจอจากตรงไหนนะ ก็เดี๋ยวไปก่อนพี่ตี คือตัวอะไรไม่รู้นะ ผมก็เดินตามมาเรื่อยๆนะน้องเนี่ยบอกจะไปฉี่ผมให้น้องฉี่ตั้งแต่นู้นแล้วไป พี่บอกว่าจะเดินหนีไกลอย่าไปไกลเดี๋ยวโอ้โหไม่ทันแล้วพี่ตี อีกแล้วพี่ตี โอเคพี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ยพาน้องไปหาที่ปลอดภัยก่อนนะ ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะไปเมื่อกี้พวกหนูเห็นไหมคือตัวอะไรเนี่ย ฮะ
ไม่รู้แต่ว่าตัวมันใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่เหรอ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะพี่พี่นะแต่ว่าน้องบอกว่าตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยจะถึงหมู่บ้านแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยผมกับน้องเนี่ยรีบเดินทางลงมานะเมื่อกี้เจอจากด้านบนฝั่งด้านนู้นเลยนะ รีบพาน้องลงมาก่อน เฮ้ยไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรด้วยนะพี่ตี ต้องระวังให้มากนะทางนี้ ก็ ผมเนี่ยน่าจะไม่พาน้องขึ้นมาทางนี้แล้วต้นกล้าต่อไปนี้ห้ามขึ้นมาแล้วนะไม่ต้องขึ้นมาละ พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขึ้นไปกับน้องกับพี่กับสองคนเองได้ยินปะพรุ่งนี้ต้นกล้าไปโรงเรียนนะได้ยินไหม
ครับ
ไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้นกล้าเดี๋ยวพี่ไปส่งที่โรงเรียนแล้วก็ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่แต่บ้านได้ยินปะ ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องตามไปไหนได้ยินไหม
ครับ
เองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นไปกันสองคนพอละได้ยินไหม ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับพี่ตีตอนนี้ใกล้ถึงหมู่บ้านละ ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรตามมาหรือเปล่านะแต่เพราะว่าผมไปแอบดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่เหมือนว่าจะไม่เจออะไรนะตอนที่ผมขึ้นไปดูเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเจอตัวอะไรนะ แต่ว่าผมสันนิษฐานไว้เนี่ยเหมือนที่เล็กบอกว่าให้ระวังนะ เพราะว่าไม่รู้เป็นตัวอะไรของนางยักษ์อะไรสักอย่างเนี่ยมันออกอาละวาดรอบหนึ่งที่เล็กเนี่ยขึ้นไปเจอนะไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะพาน้องๆเนี่ยเดินทางกลับกันก่อนนะ ก็ ผมเนี่ยรีบเดินทางลงมาแล้วก็พามาแอบตรงนี้ก่อนนะพี่เพราะทางเดินอยู่ฝั่งด้านนู้นนะ ก็เดี๋ยวพามาแอบดูก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจนะว่ามันเนี่ยเดินตามลงมาหรือเปล่านะนี่ก็ใกล้ถึงหมู่บ้านละ ไป เดี๋ยวเดินทางกลับดีกว่าไปใกล้ถึงแล้วไปเดี๋ยวไอ้เนี่ยได้ยินเสียงไหมมีคนเต็มเลยนะไปไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะไปโอเคครับพี่ตี ตอนนี้ก็เดินทางลงมาถึงหมู่บ้านแล้วนะนี่หมู่บ้านผมอยู่แค่ตรงด้านล่างนี่นะเหมือนจะมีเสียงพวกเด็กๆนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าผมเนี่ยต้องลงไปบอกก่อนนะว่าให้ระวังดีๆนะถ้ามีอะไรได้ยินเสียงอะไรเนี่ยให้รีบกลับบ้านกันนะ น้องไม่รู้ว่าขึ้นมาเล่นอะไรกันตรงด้านล่างนี่นะเสียงดังมากเลยไม่รู้เอ๊ะพวกพี่ๆเขามาทำอะไรกันตรงเนี้ย
เล่นบอล
อ๋อเขาเล่นบอลข้างบนนี่เหรอโหพวกน้องๆแถวบ้านเนี่ยขึ้นมาเล่นบอลกันไกลมากเลยนะ แต่ว่าหมู่บ้านผมลงไปด้านล่างด้วยนะแต่ว่าตรงด้านล่างเนี่ยเหมือนจะมีสนามบอลเล็กๆตอนผมเดินขึ้นมาเนี่ยผมเจออยู่นะอ๋อตรงนี้มีสนามบอลใช่ไหมต้นกล้า ก็โอเคครับพี่ดี เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะพาน้องๆเนี่ยเดินทางกลับก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยเดินทางขึ้นตรงนี้เลย ต้องผมก็ยังไม่เห็นนะว่าคือตัวอะไรก็ยังไม่อยากจะ การันตีแล้วว่าคือตัวอะไรกันแน่นะแต่ว่าต้อง save น้องๆเอาไว้ก่อนผมก็เลยรีบลงมานะผมจริงๆผมก็จะเดินเข้าไปดูก่อนนะแต่ว่ามีพวกน้องๆมาด้วยก็เลยต้องเอา พวกน้องกลับมาก่อนนะตอนนี้ก็ กลับมาถึงหมู่บ้านละ นี่ ก็ยังดีนะพี่ FC โอเคครับพี่ FC เดี๋ยว สำหรับคลิปเนี่ยผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะถ้าผมยังไม่ไปส่งน้องเนี่ยผมต้องขึ้นไปดูให้ได้นะว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะพี่ FC เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะพี่ FC เดี๋ยวต้องมาอัปเดตให้ได้นะว่าน้องๆเนี่ยไปเจอตัวอะไรกันนะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมกับน้องๆเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะพี่ FC นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ต้นกล้าปิดคลิปนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะคะสวัสดีครับ